พบกับ Bumper to Bumper ฮะวันนี้ฮะเราอยู่กับ All New Yaris Cross นะฮะวันนี้เรามาทดลองขับกันบนเส้นทางนะฮะที่ เรียกได้ว่าใช้งานจริงนะเพื่อนๆทั้งไฮเวย์นะทั้งรถติดนะครับผมแล้วก็มี ขึ้นเขาโค้งเล็กๆให้ให้พอสนุกสนานนะครับผมโดยเส้นทางที่เรามาในวันนี้ก็คือ กรุงเทพหัวหินนะฮะที่ทุกๆคนคุ้นเคยนะฮะแต่วันนี้เราจะมาลองขับดูนะฮะว่าเจ้า Yaris Cross คันนี้นะฮะที่มีเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้าเนี่ย มันเป็นอย่างไรสมรรถนะเป็นอย่างไร เก็บเสียงดีขนาดไหนช่วงล่างเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้รู้กันไปครับ เพื่อนฮะตอนเช้านะเราออกมาจาก ย่านแถวย่านบางนานะแล้วเราก็วิ่งฝ่า รถติดช่วงพระรามสามมานะครับผมซึ่งรถค่อนข้างที่จะเยอะนะ ความคล่องตัวนะของเจ้า Yaris Cross คันนี้นะฮะเรียกได้ว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากทีเดียวเพราะว่า ด้วยด้วยด้วยทัศนวิสัยที่ดีนะครับค่อนข้างที่จะสูงกว่ารถอ่ารถรถแฮชแบ็กรถรถอีโคคาร์นะครับ มันทำให้เรามองเห็นไกลแล้วก็ ทัศนวิสัยในการขับขี่ในตำแหน่งที่นั่งอ่ะทำได้ดีนะฮะแล้วมันก็ มีอัตราเร่งที่ดีดีกว่า ดับเบิลยู อาร์ วี ผมบอกเลยนะครับเพราะว่ามันมีมอเตอร์ช่วยคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ไฮบริดนะครับ เป็น สอง เอ็น อาร์ แต่มันมันคือมันคือเครื่องบล็อกเดียวกับ กับตัว Zenith นะครับตัว แต่มันมีการปรับ มันมีการปรับให้มาใช้เครื่องใช้ให้มาใช้ระบบไฮบริดเท่านั้นเองนะครับผม มันเหมือนตัว Zenith นะครับผมนะฮะก็ บล็อกเดียวกันนะฮะวิ่งค่อนข้างที่ออกตัวค่อนข้างที่จะดีนะครับดีกว่า หนึ่งจุดห้า ธรรมดาของทาง Honda ครับแต่ถามว่ามัน ออกตัวสู้ Nissan Kicks ได้ไหมผมก็ว่า นิดนึงนะแพ้นิดนึงนะฮะ แพ้นิดนึงเพราะว่าคันนั้นน่ะเขาใช้มอเตอร์หมุนล้อนะเพื่อนๆอันนี้มันใช้เครื่องยนต์นะในการหมุนล้ออยู่ไปมีแบตเตอรี่มีมอเตอร์มาช่วยในการขับเคลื่อนบ้างนะครับในบางครั้งเท่านั้นเองนะฮะก็เราขับมาผ่านช่วงพระรามสามนะการลัดเลาะตามช่องว่างของถนนนะแซงรถช้าข้างหน้าก็ทำได้ดีนะฮะนะทำได้ดีทีเดียวพ้นจากช่วงนั้นมาเราขึ้นไฮเวย์มาเพื่อน ลองกดดูโอ้โหนี่เป็นไง เดี๋ยวผมลองกดแซงดู อุ้ย เอาเรื่องนะเพื่อนนะ ถ้าแบตมันค่อนข้างเต็มนะ ผมว่าศูนย์ถึงร้อยนี่มี มีสิบวินะ สิบ สิบเอ็ด วิประมาณนี้นะฮะ ก็ ใช้ได้ทีเดียวนะครับ อัตราเร่งนะฮะในเมืองขับขี่สบายแน่นอนนะฮะคล่องตัวแน่นอนนะครับ เดี๋ยว ตอนช่วงออกไปไฮเวย์แล้วก็ตอนถนนโล่งๆเดี๋ยวเรามาลองกันว่า มันเป็นอย่างไรนะครับไปเดี๋ยวเราวิ่งกันยาวๆวันนี้ นี่ฮะเรามาลองอัตราเร่งกันดีกว่าครับเพื่อนๆฮะเรามาลองอัตราเร่งของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไฮบริดกันนะครับว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้าครับแรงม้าอาจจะดูน้อยที่สุดนะฮะน้อยที่สุดในคลาสนะครับผมแต่อัตราเร่งผมบอกเลยเลยนะฮะ ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาลองกันเดี๋ยวเรารอติดไฟแดงแป๊บหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เราขับมานะฮะก็มีทางตรงยาวๆให้เราได้ลองลองลองใช้คันเร่งกันดูนะครับผมเราก็ลองกดดูผมก็ลองกดดูนะ ความเร็วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะมันไม่ได้แบบปี๊ดปาร์ตอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆแต่มันเพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่องแล้วก็ลื่นไหลเพราะว่าคันนี้ เป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะครับมันก็จะทำงานแบบ smooth นะครับไปเรื่อยๆนะครับก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดีนะครับผมช่วงความเร็วต้น นะครับอัตรารอบรอบต้นเนี่ยทำได้ดีนะครับกลางปลายปลายนะครับก็ช่วงแรกทำได้ดีนะครับช่วงปลายเลยเลยหนึ่งร้อยประมาณร้อยร้อยห้าร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบไปเนี่ยก็จะเริ่มหนืดแล้วนะครับก็จะเริ่มหนืดหนืดขึ้นค่อยค่อยค่อยขึ้นแล้วนะครับผมพอดีถนนไม่มีให้เราลองวิ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมในในโหมดของสปอร์ตนะก็จะมีสองโหมดนะมี Drive Mode มีมีโหมดของ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับผมก็จะเมื่อกี้เราลอง Power Mode มาก็ประมาณนั้นอ่ะได้ประมาณสักผมว่ามันจะน่าจะไปอั้นๆอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับผม นะ ก็ ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับเครื่องยนต์ลูกนี้นะเพื่อนๆนะ ระบบช่วงล่างเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเซ็ตออกมาได้ดีนะครับได้ดีได้ดีจริงๆเลยนะไม่ย้วยนะครับผมด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับปรับเซตมาลงตัวดีนะครับมันไม่นุ่มมากมันมันนุ่มแล้วมันหนึบนะมันนุ่มแล้วมันหนึบมันสามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นผิวของถนนตรงนี้ได้ดีนะครับในความเร็วสูงวิ่งทางตรงๆนะฮะ ตัวรถไม่ส่ายนะเพื่อนยังยังคงนิ่งนะยังคงนิ่งแล้ววิ่ง วิ่งแบบนิ่งๆต่อเนื่องเลยควบคุมง่ายเพื่อนตอนเข้าโค้งเมื่อกี้เรามีลงโค้งเข้าโค้งมานะฮะก็ การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงอาจจะมีอาการโคลงเล็กน้อยด้วยทรงของทรงของรถนะฮะมันไม่ได้เหมาะกับการใช้ความเร็วสูงในการทางโค้งเท่าไหร่นักนะฮะแต่ถ้ามาในความเร็วที่ปกติทั่วไป กริปครับนะแน่นหนึบนะครับไปได้สบายๆควบคุมง่ายอย่างแน่นอนนะพวงมาลัยนะครับแปรผันตามความเร็วนะเพื่อนนะ น่าอยู่ในเมืองก็จะเบาหน่อยทำให้เราคล่องตัวนะครับอย่างที่ผมบอกมันคล่องตัวมากในในเมืองนะครับผมแล้วก็พอออกมานอกเมืองที่เราใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะฮะมันก็จะมีการเพิ่มน้ำหนักของพวงมาลัยนะครับทำให้ตัวรถนะนิ่งนะครับทำให้เราแบบควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะก็ ขับดีเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองกดให้ดูไปนี่ นี่กดนะแป๊บเดียวนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะ เสียงลมเนี่ยจะเข้ามา ในตัวรถประมาณช่วงสักร้อยร้อยยี่ประมาณนี้ร้อยยี่สิบนะฮะแต่ก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะเพื่อนๆไม่ต้องตะโกนคุยกันนะฮะเก็บเสียงค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเสียงจากยางจากพื้นผิวของถนนก็เข้ามาเล็กน้อยนะฮะแต่ถ้าเรากดคันเร่งไปเนี่ยอาจจะมีเสียงเครื่องยนต์เข้ามาเพราะเรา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 ใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูงนะฮะนะแต่เรื่องลมนี่เก็บเสียงได้ดีนะเกี่ยวกับตรงค่านี้นะตรงนี้เก็บได้ดีมากทีเดียวนะฮะไม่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 ได้ดังอะไรมากนะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะเพื่อนๆเก็บเสียงดี นะใช้ได้เลยทีเดียวฟังก์ชันอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มานะค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับเยอะแบบ เกินเบอร์เพื่อนนะฮะด้วยราคาขนาดนี้นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดก็ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะให้มาครบทุกอย่างทุกฟังก์ชันนะเพื่อนๆนะ ทั้ง Adaptive Cruise Control นะครับมีบางช่วงที่ผมเปิดเอาไว้ นะครับก็ขับตามคันหน้าแบบสบายๆนะครับ คันหน้าเร็วเท่าไหร่แล้วก็เร็วขึ้นไปเรื่อยๆตามเขาไปคันหน้าเบรกมันเบรกให้สบายนะครับแถมมีรถตัดหน้าเบรกให้ด้วยนะฮะเราลองเบรกด้วยแต่ไอ้เบรกอันเนี้ยเราสามารถปิดได้นะถ้าเพื่อนๆแบบรำคาญอ่ะอยู่ดีๆมันเหมือนเหมือนจะอันตรายแบบถ้าสมมติเราเราเราอยากวิ่งเข้าไปแล้วกำลังจะแซงแล้วมันเบรกเนี่ยมันอันตรายมีปุ่มปิดนะครับมีปุ่มปิดไม่ต้องกลัวนะฮะมีปุ่มต่างๆควบคุมได้ตรงนี้ปิดได้หมดนะฮะตรงนี้นะฮะ ตัวเฉดม่าน นี่ panoramic roof เนี่ย เฮ้ย ไม่ร้อนเว้ยเพื่อน ไม่ร้อนไม่ร้อนบางค่ายร้อนจีเลยนะฮะอันนี้ไม่ร้อนนะเฉดม่าน แถมกัน ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาบอกมานะครับกัน ยู วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลาสติกต่างๆรอบคันน่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันเป็นมันจะด่างเพราะเขามีการเคลือบกันกันพวกนี้มาแล้วนะครับก็ด่างค่อนข้างยากยากกว่า รถยี่ห้ออื่นนะครับมีการเคลือบมาเป็นอย่างดีนะครับผมได้สอบถาม ทางทีมงานเข้ามานะก็บอกมานะฮะ นี่ลองกดให้เพื่อนดูอีกครั้งนะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยวิ่งสบายๆเลยฮะก็เนี่ย ผมผมว่าร้อย นั่นแหละร้อยร้อยห้าสิบก็สบายๆเพื่อนๆเอ้ยเบรกนะเบรกดีด้วยนี่ ร้อยห้าสิบเบรกมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเบรกอยู่นะเนี่ยเฮ้ยสบายอ่ะเนี่ยเข้าโค้งเห็นไหมเอาเรือสูงเนียนๆกริบกริบนะฮะกริบกริบ เบรกดีช่วงล่างดีนะครับเครื่องเครื่องพอใช้นะครับเพราะว่ามันนี่รถไซส์นี้ เน้นเน้นประหยัดเพื่อนไม่ได้เน้นซิ่งนะฮะประมาณนี้เขาถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะทำได้ดีแล้วครับนะแถมราคามาแบบโอ้โหโดนใจอย่างนี้สบายๆเลยไอ้ตรงนี้หน้าจอนะมันก็จะเป็นบอกระบบต่างๆนะครับของของทางหน้าจอตรงนี้นะครับว่าเราใช้อะไรอยู่นะครับถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยก็จะใช้เครื่องยนต์นะครับบางจังหวะที่เรายกคันเร่งเนี่ยก็จะ regen ไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวนะเพราะก็จะมีสำรองไว้อยู่แล้วมันจะไม่หมดเกลี้ยงแน่นอนครับผมแล้วชาร์จไวด้วยเพื่อนผมไม่แน่ใจว่ารถมันยังใหม่อยู่มันชาร์จไวหรือเปล่าแต่มันชาร์จไวเพื่อนๆแป๊บเดียวนะฮะยกคันเร่งปุ๊บมันชาร์จกลับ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 เนี่ยนะชาร์จกลับมาเต็มเลยนะฮะแป๊บเดียวเลยนะครับ เมื่อกี้เรากดกดมานะ อัตราสิ้นเปลืองเรานะ ยี่สิบจุดสี่ ยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ผมว่ามันโอเคเพื่อนนะฮะ ผมว่ามันโอเคมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองนะ ตอนนี้น้ำมันนะครับ หนึ่งถังผมคาดว่านะ มันจะวิ่งได้ประมาณสัก น่าจะ ถ้าถ้าขับแบบผมนะ ก็น่าจะประมาณสักห้าร้อยหกร้อยได้อยู่ ห้าร้อยกว่าโล หกร้อยโล นะครับ ได้อยู่ เพราะตอนนี้เราวิ่งมา สามร้อย สามร้อยกิโล สามร้อยหนึ่งกิโลนะครับ หน้าจอบอกว่ายังวิ่งได้อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะครับ สาม สี่ ห้าร้อยโลแล้วที่เขาบอกนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่ครึ่งถังเลยเพื่อนๆนะฮะ ก็ผมว่าน่าจะเกินนะ ถ้าถ้าวิ่งจนหมดถังนะเพื่อน หกร้อยโล เจ็ดร้อยโล ขับเนียนๆดีๆ ถึงเชียงใหม่ว่ะ เฮ้ย ประหยัดดีนะฮะ โอ้จะได้เลยทีเดียว นี่เขาบอกว่าด้วยเขาบอกมีมีตัวบอกด้วยนะว่าเราเนี่ย มีอัตราส่วนการขับขี่ อี วี อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ เราใช้ อี วี อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าบอกละเอียดทุกอย่างหน้าจอหน้าหน้าปัดตรงนี้ โอ้ชอบมากเลยตัวเลขใหญ่นะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Yaris Cross คันนี้นะเพื่อนๆนะ อัตราเร่งดีครับ ช่วงล่างดีขับดีนะครับผมผมว่าก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วกันเพื่อนกับรถคันนี้นะฮะ ก่อนที่จะซื้อตัดสินใจอะไรนะฮะ มาลองขับด้วยตัวเพื่อนๆเองก่อนว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับผมก็มาลองดูนะฮะ ผมว่า ค่อนข้างคุ้มราคาทีเดียวนะครับ กับ รถขนาดนี้ราคา ที่เข้าถึงง่ายแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลงไป ดูกันนะครับ ว่าเราถึงแล้วเนี่ย เราจะใช้อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับผมไป รอดูกัน ขอเดินทางต่อกันนะฮะ ไปครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะเราย้ายมานั่งที่เบาะหลังนะครับผมนี่ เป็นไงผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบย้ำกันอีกครั้งครับ headroom เหลือนะครับ headroom ยังเหลือนะฮะเพื่อนๆแล้วตรงนี้เนี่ยดูครับดูครับเข่าก็ยังเหลือนะเพื่อนๆแถมเบาะเขาปรับเอนได้โอ้ยปรับเอนได้ด้วยนะครับนั่งสบายนะฮะโอ้ยผมว่ามันนั่งสบายกว่าเจ้าตัว ตัว อ่า Corolla Cross อีกนะผมว่าเพราะว่าหลังคาเขาสูงอะเนาะมันทำให้ดูโล่งโปร่งนะครับไม่อึดอัดนะไม่อึดอัดโอ้ยนั่งสบายครับเพื่อนๆฮะแล้วก็ด้านด้านด้านหลังนี่ ไม่มึนเลยนะเพื่อนๆนะช่วงล่างเขาดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีจริงๆไม่ไม่โครงนะฮะตัวรถไม่โครงเลยทั้งๆที่เราขับด้วยความเร็วสูงในบางช่วงนะครับผมก็เรียกได้ว่าขับได้ดีทีเดียวแล้วก็นั่งได้ดีด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะอันนี้นี่แอร์หลังด้วยเป่าให้เย็นๆสบายนะฮะ ช่วงล่างเซ็ตมาดีจริงๆนะฮะก็ สุดยอดนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะนั่งสบายนะฮะดูนี่วางของล้นมาถึงนี่เลยเรานะฮะโอ้โหนะ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆฮะกับการทดลองขับนะฮะ All New Yaris Cross คันนี้นะครับผมต้องบอกว่านะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคานะอย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆนะเพราะว่าแน่นอนฮะ รูปทรงนะอาจจะเล็กกว่าตัว Corolla Cross นิดนึงนะฮะแต่ ดูโดยรวมแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าแม่ไม่ได้เล็กเลยนะเขามาไม่เล็กเลยนะฮะผมในมิติของตัวถังนะฮะ ใหญ่ที่สุดนะครับใน segment เดียวกันนะครับใน Compact เอส ยู วี นะครับเขามีมิติที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับใหญ่กว่าคู่แข่งนะครับ ด้วยราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับผมได้ทั้ง Panoramic Roof นะครับผมได้ทั้งหน้าตาแบบนี้อุปกรณ์นะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ให้มาไม่ได้ว่าไม่ว่าจะเป็นนะฮะ Toyota Safety Sense นะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับระบบช่วยเบรกมีมาให้กล้องรอบคันนะครับมีมาให้เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ก็มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับภายนอกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ดูในคลิปที่เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ที่ให้มาฟังก์ชันไฟต่างๆ แอล อี ดี ที่มาแบบ Full Option นะครับผมที่มีไฟเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ Follow Me Home มีมาให้ทั้งหมดนะครับ ฟังก์ชันต่างๆรอบคันนะเราไม่อธิบายแล้วนะครับ เรื่องการขับขี่นะครับอัตราเร่งการขับขี่ในเมืองนะฮะอัตราเร่งดีนะครับผมแล้วก็ความคล่องตัวภายในเมืองเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับผมนอกเมืองฮะออกมาบนไฮเวย์นะฮะเราลองกดดูนะฮะอัตราเร่งก็ทำได้ ค่อนข้างพอใช้นะครับดีพอสมควรนะครับผมเพราะว่า มันจังหวะเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้กระโชกโฮกฮากอะไรหรือไม่ได้ปรี๊ดปาดอะไรมากเขาจะรอบเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ตอนออกตัวเนี่ย บอกเลยว่า เหนือกว่าคู่แข่งฮะค่าย Honda นะครับ ดับเบิลยู อาร์ วี เหนือกว่าแน่นอนนะครับออกตัวดีกว่า ดับเบิลยู อาร์ วี นะครับเพราะว่าเขามีมอเตอร์ช่วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ช่วงกลางช่วงปลายนี้ผมว่าพอๆกันนะฮะมันก็จะไหลไหลไหลไปเรื่อยๆจนไปตันอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆก็จะเริ่มหนืดแล้วเริ่มหนืดแล้วเริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยวิ่งแล้วความเร็วนะครับผมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฮะการเร่งแซงไม่มีปัญหาแน่นอนฮะแล้วก็ที่สำคัญฮะระบบช่วงล่างของเขานะครับ ระบบช่วงล่างเป็นด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น torsion beam นะครับที่ปรับเซตมาได้อย่างลงตัวนะครับนุ่มนวลนะฮะแม้ว่าเราจะขับขี่ด้วยความเร็วสูงตัวรถยังคงนิ่งนะครับแล้วก็ขับง่ายนะครับการเข้าโค้งด้วยความเร็ว ปกตินะครับทำได้ดีนะครับผม สุดยอดฮะคันนี้ครับปรับเซตมาได้ดีจริงๆนะฮะราคาก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเจ้านี่เลยฮะ All New Yaris Cross นะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนกับ Bumper to Bumper นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะมีรถอะไรใหม่ๆมาและอย่าลืมฮะรถคันนี้เราจะเอาไปทำ น้ำมันหมดถังนะฮะหนึ่งถังจะวิ่งได้ไกลเท่าไหร่รอดูเลยนะครับใน Bumper to Bumper อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ